อ่ะเสาไฟเราจะตั้งตรงไหนนะครับ อย่างตอนนี้ผมมา mark ให้ผู้รับเหมานะครับ ที่เขาจะมาตั้งเสาไฟให้นะครับ นี่เสาไฟนะครับ น่าจะแปดเมตรเนาะ เสาไฟแปดเมตรนะครับ ครับสวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ นะ วันนี้ผมก็มีเรื่องของ การ ขอไฟเกษตรนะครับนะมาฝากทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะใครที่สนใจเรื่องของ อ่า การต่อไฟเกษตรเข้าสวนนะครับนะแล้วก็เอาง่ายๆเลยนะครับนะ ถ้าเรามีสวนเนาะนะครับเนี่ยสวนผมอยู่ข้างหลังนะครับ นะ สวนเล็กๆไม่ใหญ่นะครับนะเสาไฟก็อยู่ไม่ไกลนะครับนะอยู่ประมาณ ไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับนะใกล้ๆเองนะครับอันนั้น วิธีการขอไฟเกษตรนะครับ ง่ายที่สุดเลยครับวิธีการที่หนึ่งนะ ถือโฉนดที่ดินของเรานะครับ ถือโฉนดที่ดินกับบัตรประชาชนนะนะครับที่เป็นเจ้าของที่ที่เป็นเจ้าของโฉนดนะครับ ไปที่การไฟฟ้าเลย นะครับ แล้วการไฟฟ้าเขาจะ เปิด Google Map ดูเลยนะครับนะ ตามเลขที่โฉนดของเรานะครับมันจะมีหมายเลขอยู่นะครับการไฟฟ้าเขาจะเข้าไปปุ๊บ เขาจะเข้าไปใน Google Map นะครับ แล้วเขาก็จะแนะนำเราเองทุกอย่างนะครับนี่คือวิธีการที่หนึ่งนะครับง่ายที่สุดเลยนะครับนะไปที่การไฟฟ้านะครับนะ ต่อมา วิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่หนึ่งก็เหมือนง่ายนะคุณจะบอกให้นะครับแต่ปัญหาก็ตามมาก็เยอะเหมือนกันนะครับนะ อ่าวิธีที่สองนะครับเราก็เตรียมเอกสารให้พร้อมเลยนะครับก่อนที่จะไปการไฟฟ้านะครับมามีอะไรบ้างมาดูกัน ครับในการเตรียมเอกสารนะนะครับนะถ้าเราจะเตรียมเอกสารอันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับอย่าลืมนะครับ เราจะต้องไปขอหนังสือรับรองจากผู้ใหญ่บ้านนะครับนะหนังสือรับรองความเป็นเจ้าของที่ดินของเรานะครับ นะต่อมาหลังจากนั้นนะครับ นะ เราก็ไปที่เกษตรอำเภอนะครับ ไปที่เกษตรอำเภอเพื่อขอหนังสือรับรองอีกนะครับการเป็นเกษตรนะการเป็นเกษตรกรนะครับอันนั้น การที่เราไป เกษตรอำเภอนะครับเราก็ต้องมีหลักฐานมีอะไรบ้าง ก็จะมีโฉนดที่ดินนะครับนะมันมันจะมีหมายเลขโฉนดที่ดินของเราอยู่แล้วเนาะนะโฉนดที่ดินนะครับ สำเนาบัตรประชาชนนะครับเจ้าของที่นะครับนะ แผนผังที่ดินของเรานะครับเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ รูปถ่ายนะครับรูปถ่ายสวนของเรานะครับที่เราจะขอไฟเกษตรเข้ามานี่นะครับเราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับนะ ครับหลังจากที่เราเอา ไอเอกสารหนังสือไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นนะครับแล้วเราก็ไปที่เกษตรอำเภอนะครับไปให้เกษตรอำเภอเขารับรับรองนะครับเตรียมหลักฐานไปพร้อมนะครับนะหลังจากนั้นเราไปที่การไฟฟ้านะครับนะไปที่การไฟฟ้านะครับ ทีนี้ ไปที่การไฟฟ้านะครับอย่างที่ผมเนี่ยผมผมไปการไฟฟ้าแล้วเขาผมก็ได้รับคำแนะนำมาเพิ่มเติมนะครับนะเรื่องง่ายๆที่ทุกคนลืมนะครับ เสาไฟเราจะตั้งตรงไหนนี่ นะครับเสาไฟเราจะตั้งตรงไหนนะครับสำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะเสาไฟเราจะตั้งตรงไหนนะครับอย่างตอนนี้ผมมา mark ให้ผู้รับเหมานะครับที่เขาจะมาตั้งเสาไฟให้นะครับนี่เสาไฟนะครับน่าจะแปดเมตรเนาะ เสาไฟแปดเมตรนะครับ อ่ะ เสาแรกตัวเนี้ยผมดึงมาเนี่ยนะครับ ผมดึงเฉียงมานี่นะครับนะ ดึงเฉียงมาเป็นเสาที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะฝังตรงไหนนี่ นี่ดังนั้น การที่เราจะดึงสายไฟนะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจการไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมมาเข้าใจทีหลังว่าทำไมต้องให้ทำหนังสือรับรองนะหนังสือผ่านที่นะครับนะซึ่งเวลาผมดึงสายไฟมาเนี่ยนะครับนะดึงสายไฟมาเสาแรกนี่ ผมจะต้องผ่านที่เจ้าเจ้าเจ้าคนนี้นะครับที่เจ้าของตรงนี้โฉนดที่หนึ่งเนี่ย นะครับ ผมก็จะไปขอหนังสือรับรองนะครับเนี่ยผมมีตัวอย่างหนังสือรับรองให้ดูนะครับหนังสือขอขอผ่านที่นะครับนี่ นะครับ เราจะปักตรงไหนเพราะว่า เราจะมาปักข้างนอกตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันเป็น ถนนสาธารณะนะครับนะผมไปคุยกับอบตมาแล้วอบตว่าคุณจะฝังตรงไหนก็ได้แต่ห้ามฝังในเขตสาธารณะนะครับนะดังนั้นผมก็จะไปฝังในที่ของ เจ้าของสวนตัวนี้นะครับนะซึ่งผมขออนุญาตเขาแล้วนะครับนี่สำคัญเลยนะครับเรื่องเล็กๆของการว่าจะฝังเสาตรงไหน นะครับนะ อาผมพาเดินไปดูต่อนะครับ ผมก็ได้ดำเนินการนะครับขออนุญาตเขานะครับ นะ ดังนั้นการขออนุญาตเขาเขาก็ต้องตีมีโฉนดมีเซ็นรับรองให้เรานะครับมีสำเนาบัตรประชาบัตรประชาชนนะครับเซ็นรับรองให้ถูกต้องนะครับ นะ ต่อมาเสาที่สองนะครับนะ ผมก็จะมาฝังในที่ของผมเองตัวนี้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็จะมา mark จุด mark ตำแหน่งให้ อ่าช่างไฟฟ้านะครับที่เขาจะลงเสาให้ นะครับ นะ อย่างของผมเนี่ยเสาเนี่ยนะครับที่คุยกับช่างนี่ก็คือ มันจะมีเสา เสาเสาใหม่กับเสามือสองนะครับ นะเสาใหม่ช่างเขาคิด สี่พันนะครับส่วนเสามือสองนี่ช่างเขาคิดสามพันนะครับแตกต่างกันผมก็เอาเสามือสองนะครับ นะสามพันนะตัวนี้ผมมา mark ให้แล้วนะครับ นี่ เหมือนง่ายๆนะครับขอไฟนะครับตัวนี้ก็คือ step ที่หนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้อ่า ทีมงานช่างไฟฟ้าเขาจะมาลงเสาให้นะครับนะวันนี้ผมมา mark เสาให้ mark ตำแหน่ง mark พิกัดนะครับนะครับ นะในการ ลงเสานะครับ นี่ ไม่มีเวลาไปทำเอกสารเองนะครับนะ ทางการไฟฟ้านะครับเขาก็จะมีหนังสือมอบอำนาจนะครับ มอบอำนาจให้ให้คนอื่นนะครับ ไปทำแทนเราได้นะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับนะการไฟฟ้าเขาบริการดีทุกอย่างครับนะการไฟฟ้าสุรินทร์นะครับสุดยอด นะครับ เยี่ยมมากเลยน้องๆที่แนะนำมานะครับนะ นะครับ อันนั้นก็เราสามารถที่จะมอบอำนาจให้คนอื่นเขาไป ดำเนินการเรื่องของไฟฟ้าแทนเราได้นะครับ ไม่ต้องห่วงสบายเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยครับของการ เดินเรื่องนะครับ ขอไฟเข้า สวนนะครับ หรือว่าขอไฟเพื่อการเกษตรนะครับ ที่เขาเรียกกัน นะครับนะจริง ๆ มันก็มีหลายประเภทนะในการขอไฟเข้านะครับนะวันนี้ก็เป็นแค่เรื่อง ขอไฟเข้าเพื่อการเกษตรนะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะพามาดูเรื่องของ ช่างนะครับ ที่เขามาติดตั้งสายไฟนะครับ ว่าใช้งบประมาณอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามกันต่อไปนะครับนะคลิปนี้ก็ นะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับนะสวัสดีครับผม นะครับ สวนเราครับต้องทำมันดีครับนะ